สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับก็สำหรับขวดที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นขวดพลาสติกนะครับก็สำหรับ เป็นขวดน้ำผลไม้หรือน้ำโค้กน้ำอัดลมต่างๆก็ได้นะครับก็เป็นขวดที่เราจะนำมา DIY นะครับเพื่อใช้เก็บสิ่งของต่างๆก็ดีกว่าทิ้งให้เสียประโยชน์ครับก็สำหรับขวดนี้ท่านผู้ชมที่สำหรับที่ชอบทานน้ำผลไม้ขวดพลาสติกต่างๆก็เอามาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราใช้เพิ่มเติมนะครับก็เป็นเศษท่อ PVC นี่นะครับ ก็ขนาด4หุ่นนะครับก็ใช้สำหรับในการที่จะเป็นอุปกรณ์ช่วยในการที่จะยึดติดเจ้าขวดนี้นะครับก็ท่านผู้ชม ลองรับชมเผื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับ สำหรับนะครับวิธีการเดี๋ยวเราต้องตัดขวดนะครับ ตัดขวด ด้วยคัตเตอร์เนี่ยนะครับ สำหรับ ฉลากเราก็ ไม่ต้องใช้นะครับ แกะลอกทิ้งไม่ได้เลยครับ นี่นะครับสำหรับขวดพลาสติกนะครับที่เราตัด ก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อไว้ใส่สิ่งของนะครับ ก็ตัด ตื้นหรือตัดยาวขนาดไหนก็ แล้วแต่ท่านที่จะใช้งานนะครับอันนี้ก็สาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ จะตัดใช้ขวดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับส่วนอุปกรณ์นะครับที่เราจะตัดต่อไปก็คือเจ้าท่อ PVC นี้นะครับที่เป็นเศษท่อเนี่ยนะครับเพื่อที่จะใช้ยึดกับ ขวดพลาสติกนะครับ สำหรับเศษท่อ PVC นะครับที่เหลือใช้แบบนี้เราก็จะมาตัดเป็นท่อนๆนะครับเพื่อใช้ยึดกับ ขวดพลาสติกนะครับ เมื่อตัดท่อ PVC เสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยท่อ PVC เศษที่เหลือใช้เราก็ตัดแบบนี้ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้น็อตนะครับยึดกับ ขวดพลาสติกที่เราตัดไว้นี้นะครับ เรายึดน็อตสกรูเสร็จก็เนี่ยมันแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยึดลงไปนะครับ นี้ เราก็นำท่อ PVC แบบเหลือใช้เนี่ยนะครับก็ ไม่ยาวมากเท่าไหร่ก็ประมาณศอกกว่าๆนะครับเพื่อที่จะมายึดกับผนัง นะครับ ยึดกับผนังแบบนี้นะครับ โดยใช้ เนี่ยครับ เจ้าตัว ท่อ PVC ที่เราตัดไว้แบบนี้นะครับ ยึดลงไปกับตัวผนังเลยครับ นะครับ นำท่อ PVC มายึดติดเลยนะครับ ยึดไว้อย่างนี้ครับแน่นเลยนะครับ พอยึดไว้สองด้านเลยครับ แล้วนำท่อ PVC เนี่ยนะครับที่ เป็นเศษนะครับมา ยึด นี่ใส่แบบนี้เลย นะครับเนี่ยทีนี้ก็จะแน่นแล้วครับก็จะเอาไว้ในครัวก็ได้ครับแล้วนำ เนี่ยครับ ขวดพลาสติกนะครับที่เราต่ออุปกรณ์ไว้แบบนี้นะครับก็นำมาใส่ ใน ท่อแบบนี้มันก็เป็นตัวรัดคลิปไปอย่างนี้เลยนะครับ เราติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเอาไว้ในครัวก็ได้ครับถ้าเราใช้สำหรับไว้ของอุปกรณ์ในครัวนะครับนี่ครับทัพพีครับก็นำมาใส่ที่อุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับก็หยิบจับได้สะดวกเลยนะครับ หรืออาจจะใช้ เก็บช้อนส้อมก็ได้นะครับส้อมก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะ อุปกรณ์ช้อนชากาแฟนะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราล้างเสร็จก็มาใส่เรียงไว้แบบนี้นะครับไว้ในห้องครัวนะครับ อันนี้ก็ช้อนนะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ช้อนสั้นก็เอามาใส่ได้ แบบนี้นะครับได้หยิบจับได้สะดวกหรือท่านผู้ชมนะครับจะเอาไปใส่อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือดอกสว่านก็ได้นะครับก็เพื่อจะได้ เป็นอุปกรณ์ในการเก็บของนะครับนี่ก็เป็นการ DIY อย่างหนึ่งนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อท่านผู้ชมนำไปใช้งานก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพันขาประจำด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ